โอ้เปิดเปิดเปิด อืมโมโม นี่นะหนองน้ำใกล้ใกล้ทุ่งหญ้า มีแม่วัวตัวใหญ่ตัวหนึ่งกำลังกินหญ้าอย่างเพลิดเพลิน
อืม
แม่วัวบังเอิญเหยียบลูกอึ่งตายหลายตัว ลูกอึ่งอ่างรีบกลับไปเล่าให้แม่อึ่งฟัง
อันนี้ลูกอ่ะ นี่ แม่อึ่งแม่อึ่ง
แม่อึ่งได้ฟังแล้วก็พองตัวใหญ่ขึ้นแล้วถามลูกว่า แม่วัวตัวใหญ่เท่านี้หรือเปล่า ลูกอึ่งจึงบอกด้วยความกลัว ใหญ่กว่านี้อีกแม่ แม่อึ่งจึงพยายามใหญ่ขึ้น แต่ลูกอึ่งก็ยังบอกว่าไม่ใหญ่เท่าแม่วัว นี่มันพองพอง แม่อึ่งอ่างหงุดหงิดโมโหมากจึงพยายามพองตัวระเบิดเลยนะ
ระเบิดตู้มเลย
อืม
จบแล้ว
จบจบ
อืม จ้ะ ครับ ครับเออครับผมอ่านหนังสือแล้วลูก อ่านหนังสือแล้วครับ
อึ่ง
อึ่งอ่างลูก
อึ่งอ่าง
อึ่งอ่างกับแม่วัวลูก